ค่ะก็เมื่อช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เขาก็มีการจัดงานเกี่ยวกับอาหารที่เมืองทองธานีเหมือนกันนะคะก็มีการไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบการในหลายๆรายจริงๆก็มีโอกาสได้ไปเดินมาเหมือนกันเมื่อวานนี้ได้อาหารกลับมาตรึม
ครับ
<laughs> นะคะก็ธรรมดาของบ้านที่เป็นครอบครัวคนอยู่เยอะๆนะก็สรรหาอาหารราคาพิเศษในช่วงที่ตอนนี้อาหารอะไรก็ส่วนใหญ่ก็แพงๆปรับขึ้นทั้งนั้น
ถามเพราะไม่เคยไปถูกมากขนาดต้องขับรถไปไกลๆเพื่อไปขนมาจริงๆเหรอพี่ไกด์
พี่อยู่ไม่ไกลจากตรงนั้นไง
อ๋อ
<laughs> อยู่ไม่ไกลจากตรงนั้น
แล้วถ้ามอง ในทั่วๆไปในสภาพที่คนเขาอาจจะอยู่ไกลจากตรงนั้นคุ้มไหมกับการขับรถไปซื้ออาหารที่นั่น
ค่ะ แต่บางคนถ้าเกิดว่าไปคิดว่าคนที่อยู่ในแวดวงของการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอาหารไปดูเทคโนโลยีใหม่ๆก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็พูดถึงไปดู
อืม อืม
พวกอาหารหลายๆอย่างที่มันหลากหลายหลากหลายแบบ เราก็ไปเปิดโลกทัศน์อีกแบบหนึ่งอะแล้วก็ได้
ครับ
ของกินกลับมาด้วยนะคะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าจัดงานแบบนี้ขึ้นอีกก็คิดว่าน่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้พอสมควรเลยทีเดียวนะคะก็มีการไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบการนะคะที่เขาไปร่วมในงานไทเฟกซ์นี่นะคะก็หมดไปเมื่อวานนี้นะคะคุณสนธยาวรวงศ์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งเขาบอกว่าสินค้าหลายประเภทตอนนี้ที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะในส่วนของอัมพลฟู้ดเขาก็มีการปรับราคาผลิตภัณฑ์พวกกะทินะคะกะทิชาวเกาะรู้จักกันดีนะคะก็ไม่ใช่สินค้าควบคุมก็เพิ่มขึ้น
อืม ครับ
30% จากปีที่แล้วนะน้องโก้
ครับ
เยอะเหมือนกันนะ 30% แล้วก็ผลผลิตมะพร้าวของเขาลดน้อยลงด้วยทำให้รัฐบาล อยากจะให้รัฐบาลใหม่เนี่ยใส่ใจในเกษตรกรที่ปลูกมะพร้าวมากขึ้นนะคะแล้วก็ให้ความรู้การทำงานอย่างมีระบบเพื่อที่จะเพิ่มการจ้างงานด้านนี้ให้มากขึ้นในอนาคตด้วยนะคะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
จากตัวผลิตภัณฑ์หลักของเราคือตัวกะทิเนี่ย ที่เราปรับราคาขึ้นมาเมื่อช่วงปีที่แล้วนี่ประมาณ 20% 30% นี่ตอนนี้ราคาเริ่มนิ่งแล้วเพราะว่า วัตถุดิบที่เราพยายามสรรหามาในช่วงต้นที่มันขาดแคลนอยู่ตอนนี้เราสรรหามาได้ก็ค่อนข้างจะครอบคลุมกับความต้องการแล้วสิ่งที่เรากังวลอยู่ก็คือเรื่องของกลุ่มของเกษตรกรที่ปลูกมะพร้าว เราอยากให้รัฐบาลมาสนใจในกลุ่มที่ปลูกมะพร้าวมากขึ้น แต่เดิมที่สนใจในกลุ่มของปาล์มน้ำมันค่อนข้างเยอะ แล้วกลุ่มมะพร้าวเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยได้ดูแล ไม่ค่อยได้มาดูแลว่าเขามีการจัดการกันอย่างไรชมรมมะพร้าวเป็นอย่างไรแล้วก็เขาต้องการอะไรอย่างรัฐบาลมาดูแลในส่วนนี้เพื่อทำให้แล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรนี้ปลูกมะพร้าวมากขึ้นด้วย
ค่ะนะคะผู้ประกอบการอีกท่านนะคะเป็นผู้จัดการแผนกการขายไส้กรอกบริษัทแหลมทองโปรตีนฟู้ดนะคะคุณเศรษฐ์พุ่มพันธ์บอกว่าหลังจากที่ราคาเนื้อไก่แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากไก่เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นก็ทำให้บริษัทเขาต้องปรับราคาขึ้น 5% จากปีที่แล้วแต่ว่า ยอดขายยังอยู่ในเกณฑ์ดีเหมือนกันตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ขณะที่ยอดส่งออกก็ได้รับประโยชน์จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นก็ทำให้คำสั่งซื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คาดว่าผลประกอบการปีนี้น่าจะเติบโต 20% ตามเป้า
ใน 3 วันแรกนะครับที่มีการเจรจาทางการค้าเนี่ยก็มีจากต่างประเทศเข้ามามากกว่าปีที่แล้วนะครับก็ในส่วนผลิตภัณฑ์ไส้กรอกเราก็มีการปรับไปประมาณสัก 5% นะครับ จากราคาเดิมครับผมฮะเพราะว่าจะมีต้นทุนในเรื่อง casing ขึ้นมาแล้วก็ตัวไก่นี่ก็จะเป็นอาหารสัตว์นะครับที่มันพ่วงกันขึ้นมาทำให้ไก่ในตลาดสดนะก็ทำให้ต้นทุนของตัวสินค้าเราเนี่ยสูงขึ้นเราก็ต้องปรับตามต้นทุนนะครับผม
ทางด้านผู้บริโภคกันบ้างนะครับฝากให้รัฐบาลใหม่นั้นเร่งแก้ไขปัญหาสินค้าราคาแพงเน้นให้ควบคุมสินค้าที่จำเป็นและสามารถผลิตได้ในประเทศเช่นข้าวควรจะต่ำกว่าราคาตลาดโลกรวมทั้งจัดงานแสดงสินค้าอย่างเช่นงานไทเฟก World of Food Asia 2010 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-29 พฤษภาคมที่ผ่านมาเพราะงานรูปแบบนี้ช่วยลดค่าครองชีพได้มากนะครับจากการที่ผู้ประกอบการนำโปรโมชั่นต่างๆมาแข่งขันกันมากมายทำให้สินค้านั้นมีราคาถูกกว่าท้องตลาดครับ
ค่อนข้างสูงขึ้นมากเลยอย่าง สินค้าอุปโภคบริโภคอย่างพวกไข่พวกเนื้อสัตว์พวกอะไรพวกนี้ค่ะสูงมากจากที่เป็นแม่บ้านต้องมาก็เลยต้องคอยมองหาผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้ที่ค่อนข้าง safe แล้วก็สามารถ เก็บไว้ซื้อไว้แล้วก็เก็บไว้แล้วก็ใช้ได้หลายหนนะได้หลายครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ราคาก็ถือว่ายังได้อยู่อะค่ะ ค่ะ ก็ไม่ถือว่าแพงเกินไปเพราะว่าถ้า อย่างเศรษฐกิจประมาณเนี้ย ราคาในตามงานตามบูธต่างๆเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะดั้มลงให้เข้ากับเศรษฐกิจประมาณนี้ค่ะ
งานดังกล่าวนะครับเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวานนี้ประสบความสำเร็จตามเป้าสร้างรายได้ให้กับประเทศกว่า 3,000 ล้านบาทซึ่งก็จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 20 แล้วเพื่อเชื่อมโยงตลาดสินค้าอาหารไทยสู่การค้าสากลได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งเสริมให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางการค้าและการจัดงานแสดงสินค้าอาหารที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครับ
ค่ะแหมเมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่ามีรถเข็นมากกว่านี้ คงจะได้เยอะกว่านี้นะคะ ก็ธรรมดาของแม่บ้านตามที่เขาสัมภาษณ์เลยก็ต้องสรรหาอะไรในช่วงที่ค่าครองชีพแพงๆแบบนี้นะคะ อะไร save ได้ save ได้
ครับ
ดีที่สุดนะคะ ในเรื่อง